โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม เจ็ด บาปกันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาลงหอคอยการฝึกฝนชั้นที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นะ ซึ่งมันเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมในเกมของเรานะเพิ่มเข้ามาวันนี้เลยนะครับวันนี้ผมอัดคลิปนะก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับผมชั้น ยี่สิบห้า เนี่ยจะใช้เป็นทีมของบันนรกนะครับผมจะมีบันนรกนะมีอาเธอร์นะครับผมมีลุงทวีแล้วก็ sup เป็นเดสเพียสนะส่วนอาหารเนี่ยจะกินเป็นเพิ่มเลือดนะครับซึ่งชั้นนี้เนี่ยมันไม่ยากนะคุณผู้ชมก็คือเรารอสี่ turn นะครับแล้วเราจะได้ค่าเจาะเกราะเพิ่ม หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะแค่นี้ก็ปิดบอสได้แล้วนะครับผมส่วนบอสชั้นนี้ก็ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะจากที่ผมลอง test มาเมื่อกี้หนึ่งตานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมไป let's go ครับ มาครับผม สำหรับหอคอยชั้นที่ ยี่สิบห้า นะก็โดนบอสเปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับผมให้นับไปสี่ turn เริ่มจาก turn นี้เลยนะคุณผู้ชม เริ่มจาก turn นี้จะเป็น turn ที่หนึ่งนะครับผมก็รอไปนะ เออแล้วก็ควรจะตั้งท่าอาเธอร์ไว้นะคุณผู้ชมควรจะตั้งไว้ทุก turn นะครับคือดวงการ์ดอาเธอร์เนี่ยมันต้องขึ้นเลยนะไอ้ skill ตั้งท่าไม่งั้นเนี่ยลุงทวีของเรามันจะโดนบอสตีตายก่อนนะครับผม หรือใครที่ปั้นลุงทวีสุดแล้วก็อาจจะไม่ตายก็ได้นะแต่ผมยังไม่ได้ปั้นนะครับอันนี้ ยังไม่ได้ปั้นเซตอุปกรณ์ให้นะโอเค turn นี้เราจะทำการ ตั้งท่านะอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมแล้วเราจะสับการ์ดบันเล่นไปก่อนนะ เพื่อเอา ulti นะครับผม ว่าเราต้องใช้ในการปิดบอสใน เอ่อ turn ที่สี่นะครับผม turn ที่สี่นะใช้ ulti บันปิดนะ โอเคครับ แต่ว่าดวงการ์ดผมนี่คือไม่ค่อยดีนะตอนนี้ <laughs> ทุกคนดูดิ การ์ดลุงทวีมันขึ้นอย่างเยอะเลย เออ ดวงไม่ค่อยดีครับ โอเค วิ บอสมันก็ตีแรงอยู่นะเนี่ย <laughs> เฮ้ยทำไมตอนผมเล่นตาแรกมันไม่ค่อยแรงวะ โอเคตั้งท่าอาเธอร์ครับแล้วก็ใช้ buff บันซะหน่อยนะเพิ่มเลือดนะครับผมแล้วก็ อืมผมจะ เคลียร์การ์ดลุงทวีไปก่อนนะ มันเยอะเกินนะครับผม โอเค อ่าโอเคได้การ์ดบันแบบนี้สวยครับ ต่อไปเป็น turn ที่สามนะเราก็จะได้ ulti พอดีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอ่อ turn ที่สี่เนี่ยเราก็จะการปิดบอสนะน่าจะจบ อันนี้ไม่มีอะไรยากครับผม สบายสบายนะ โอเค โอเคครับ turn นี้ก็ทำการรวมการ์ดของบันไปเลยนะครับผม เรา ulti นะ ก็ตีลุงทวีทิ้งไปเลยครับผม เปลืองที่นะการ์ดลุงทวีนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่นะครับผมต่อไปจะเป็น turn สี่ละ นะ เดี๋ยวผมจะทำการปิดบอสเลยครับ turn หน้านะคุณผู้ชม อุ้ยโอเคได้ ulti ลุงทวีมาด้วยนะ แต่ไม่น่าได้ใช้ <laughs> โอเค โอเคบอสตีมาครับผม แล้วก็อุ้ยลุงทวีตายไหมเนี่ย อย่านะพอแล้ว อุ๊ย อือหือ โอเค เกือบตาย เออ เกือบแล้วลุงทวี ถ้าลุงทวีตาย damage เราจะหายเยอะนะคุณผู้ชม โอเคครับ turn นี้ turn ที่สี่แล้วเราก็จัดการยัด damage ไปเลยนะครับผม แค่นี้แหละนะ น่าจะจบนะผมว่า โอเค โดนไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ปาดไปอีกหนึ่งที ปึ๊บ อืม อุ๊ย ตายเปล่าวะ โอ้โห ไม่ตายว่ะคุณผู้ชม เหลือนิดนึงไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวค่อยปิด turn หน้าก็ได้ สบายสบายนะ damage เราน้อยไปหน่อยนะครับผม ulti บันผมมันขั้นสามไง เออ ถ้าเกิด ulti บันขั้นสูงกว่านี้สักขั้นสี่ขึ้นไปน่าจะโอเคกว่านี้นะ น่าจะปิดได้ตั้งแต่ turn เมื่อกี้นะครับ เอ่อ โอเคครับ รูทเชลได้เกาะมานะ ก็ เอ่อ buff บันไปแล้วกันนะครับผม เฮ้ย ผมเอา ulti บันอีกรอบดีกว่านะ รวมการ์ดนะครับ buff แล้วก็ปาดไปนะ เสียเวลาเพิ่มอีก turn แต่ไม่เป็นไรครับผม เอาชัวร์ดีกว่า เอาชัวร์ดีกว่านะคุณผู้ชม ปาดไปครับผม ปึ๊บ โอ้ เหลือนิดเดียว แม่ เหลือนิดหนึ่งคุณผู้ชม เมื่อกี้ถ้าเราตีอาเธอร์ไปน่าจะตายอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรครับ โอเค บอสตีมาครับผม ก็ไม่เป็นไร มา ตานี้ก็ทำการปิดบอสไปเลยครับ แค่นี้แหละ จบแล้วชั้นที่ ยี่สิบห้า นะ สบายๆครับผม หรือใครที่มีตัวดัต อืม จะพูดว่าไงดีวะ คือถ้าไม่มีบันนรกหรือไม่มีตัวของไลฮาร์ดเนี่ย ใช้เป็นดัตมืดก็ได้นะ ไม่ใช่ดัตมืดดิ ดัตมารฟ้าไอตัวจอกอเออ ตัวนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค จบไปชั้น ยี่สิบห้า ครับผม โอเคครับทุกคนชั้นที่ ยี่สิบหก นะ ชั้นนี้บอสน้องเดียเน่นะครับผม ก็เงื่อนไขในการผ่านชั้นนี้นะจะ เอ่อ จะมีอยู่ด้วยกัน ห้าหก เงื่อนไขนะครับผม ก็คือเงื่อนไขแรกเนี่ย ซี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ เค ขึ้นไปจะได้เปิดก่อนนะ แล้วก็เงื่อนไขที่สองครับ ถ้าเกิดเราตีติดคีเนี่ยบอสจะเพิ่ม status ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าต้านคีของบอสมันน้อยมากนะครับผม เราควรจะใช้ skill ที่ไม่ติดคีนะ ไม่ติดคีนะครับผม แล้วก็เงื่อนไขต่อไป มันไม่ใช่เงื่อนไขอะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรรู้นะ ก็คือ ดี แอน เนี่ยมันจะมีบล็อกเกตถ้าไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเก็บ ดี แอน ก่อนนะ เราจะได้เก็บเกตถ้าไม่ตายได้นะครับผม แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายเนี่ย ดี แอน จะตีเผ่ามนุษย์แรงขึ้นนะครับผม โอเค ส่วนตัวละครที่ผมใช้ในการเล่นในชั้นนี้นะ จะมีซาริเอลนะ น้องซาริจังนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว key หลักนะ ใครมีแนะนำว่าให้ใช้เลยนะครับผม ผ่านง่ายมากนะ แล้วก็มีอาร์เธอร์เขียวครับ ตัวนี้มาใช้ passive นะ เอ่อ ลด damage แล้วก็เพิ่ม damage นะครับ โคเทอร์ก็เอามาเลื่อนขั้นกับ passive เหมือนกันนะ แต่ว่า passive เหมือนจะไม่ติดนะ เพราะว่าเรามีมนุษย์สองคนเนาะ ก็มาเลื่อนขั้นการ์ดเฉยๆนั่นแหละนะ โคเทอร์ ส่วน sup ใช้เป็นอาริโอนี่นะครับผม เอามาใช้ passive เพิ่มเลือดให้กับธาตุเขียวนะ เพราะว่าตัวละครในทีมของเราทั้งสามตัวเนี่ยเป็นธาตุเขียวหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็อาหารกินเพิ่มโจมตีนะทุกคน ไปครับ ลุยกันดีกว่านะ let's go มาครับผมคุณผู้ชมชั้นที่ ยี่สิบหก บอสเดียเน่นะ ชั้นนี้ก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะถ้าเกิดเรามีซารี่จังนะรับรองว่าผ่านชัวร์นะครับหรือใครที่ไม่มีน้องซารี่จังเนี่ยใช้เป็นทีมของคิงมาการเร็ตโกเทอร์แล้วก็ซับเดสเพียสนะทีมนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมโอเค turn นี้ผมจะ buff ให้ซารี่จังนะแล้วก็เราจะตี ตีหมู่ไปก่อนนะครับผมแล้วก็เคาน์เตอร์เนี่ยเราจะยังไม่ใช้นะทุกคน เราจะยังไม่ใช้เคาน์เตอร์นะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราตั้งเคาน์เตอร์ไปเนี่ยแล้ว ดี เอ็น เอ มันตีมาเนี่ย ซาริจังเรามันสะท้อนไปแล้วมันจะติดคีย์ไงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่ตั้งนะ เดี๋ยวเคาน์เตอร์เนี่ยเราไว้ปิดงานตอนท้ายครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะต่อด้วย skill ของซาริเอลไปเรื่อยๆนะส่วนโกเทอร์กับอาร์เธอร์เนี่ยก็อย่าไปใช้ skill มันตีนะครับผมเพราะว่ามันตีติดคีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนื่องจากว่าบอสเนี่ย มันมี skill ในการไม่ใช่มี skill ดิคือบอสมันบางอะนะโอกาสติดคีมันง่ายครับ โอเคครับขอการ์ด การ์ดซาริเอลไม่ขึ้นว่ะคุณผู้ชม โอเคไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยว turn หน้าผมตั้งเคาน์เตอร์เลยแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าการ์ดไม่ขึ้นครับ เดี๋ยว turn หน้าเราตั้งเคาน์เตอร์เลยดีกว่า โอเค โอเคดีเอ็นเอได้ ulti ครับ turn นี้ผมจะตั้งเคาน์เตอร์เลยนะคุณผู้ชมเพราะว่า การ์ดตีหมู่ไม่ขึ้นนะครับผม ก็แล้วก็สับการ์ดไป สักใบหนึ่งนะครับ อย่าไปตีนะอย่าใช้การ์ดพวกนี้ตีนะคุณผู้ชมผมบอกเลยอันตรายจัด โอเคมา ปึ้มดีเอ็นเอ ulti มาครับผมก็ ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ตีหมู่มาครับปึ๊บโอเคสวนไปครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับผมเห็นไหมแค่นี้แหละคุณผู้ชมไม่ยากนะชั้นนี้ คือน้องตีมาก็สวนไปอีกครับผม อืมโอเค จบแล้วนะแถวนี้ โอเคคุณผู้ชมจบแล้วครับผม เรียบร้อยครับชั้นที่ยี่สิบหกก็ easy นะอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับค่อยๆเล่นนะใช้ซาริเอลก็การันตีว่าผ่านแน่นอนครับผมเดี๋ยวไปดูชั้นสุดท้ายชั้นที่ยี่สิบเจ็ดกันครับผม โอเคครับผมคุณผู้ชมชั้นที่ยี่สิบเจ็ดชั้นสุดท้ายนะบอสวาเลนตินะครับผมชั้นนี้ผมจะใช้เป็นทีมของซาริเอลนะแล้วก็จะใช้เป็นเอ่อตัวนี้ชื่ออะไรวะเคียวปะไม่ใช่เคียวดิเทอร์รี่นะครับใช้เป็นเทอร์รี่โทษทีใช้เอ่อซาริเอลเทอร์รี่แล้วก็อาร์เธอร์เคียวนะครับส่วน sup ผมใช้เป็นอาริซาเบธนะก็จะเป็นทีมนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆตรง sup เนี่ยควรจะใช้เป็นบันแล็กหรือไม่ก็ใช้เป็นเดดเพียสก็ได้นะแต่ผมเอาอลิซาเบธเพื่อมาเด้งเลือดนะครับผมเพื่อการันตีว่า น่าจะผ่านชัวร์นะทีมนี้คือผ่านชัวร์นะครับผมการันตีว่าผ่านชัวร์แน่นอนนะแล้วก็เงื่อนไขในชั้นนี้ครับผมก็คือ buff debuff โจมตีฟื้นฟูจะใช้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็เกจจะโดนบล็อกนะเพิ่มเกจเพิ่ม ulti ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ใช้ skill ตั้งท่า turn ละหนึ่งตัวนะเงื่อนไขก็คือ ใช้ skill อะไรไม่ได้เลยนอกจาก skill ตั้งท่านะครับผม <laughs> สำหรับชั้นนี้ก็มีประมาณนี้นะบอสวาเลนตินะแล้วก็แค่เคาน์เตอร์ไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าทีมนี้ก็น่าจะโอเคแล้วหรือใครที่ เอ่อไม่อยากใช้เป็นอาร์เธอร์เขียวเนี่ยก็เป็นตัวเคาน์เตอร์สามตัวเลยก็ได้นะครับผมจะใช้เป็นเอทาร์ซ่าใช้เป็นจานดัตก็ได้นะแทนที่ของอาร์เธอร์เขียวนะครับโอเคส่วนอาหารมันจะกินเป็นเพิ่มโจมตีนะเพื่อทำ damage ได้ไวๆนะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมชั้นสุดท้าย let's go โอเคครับผมมาชั้นสุดท้ายบอสวาเลนตินะครับผมชั้นนี้ก็ ไม่ยากอีกแล้วนะทุกคนคือไม่ค่อยยากหรอกนะถ้าเกิดเรารู้ เงื่อนไขแล้วก็วิธีการเล่นนะครับของหอคอยแต่ละชั้นก็ไม่ยากนะ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปนะว่าไอ้ skill counter เนี่ย ใช้แค่ turn ละตัวนะครับผมอย่าใช้มั่วซั่วนะอย่าใช้เยอะนะครับผมใช้แค่ turn ละตัวนะ โอเคบอสตีมาครับผมเดี๋ยว turn แรกผมจะใช้ของซาริเอลก่อนเลยนะทุกคน ใช้ของซาริเอลไปก่อนเลยนะครับ ไปใช้ซาริเอลครับเอ่อเคาน์เตอร์ไปเลยนะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราจะเคลียร์ไอ้การ์ดพวกนี้ทิ้งนะ ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม เพื่อให้ skill counter มันขึ้นมาอีกนะ โอเค โอเคสวยครับ อุ้ยตานี้สวยมากนะคุณผู้ชมเคาน์เตอร์ขึ้นมาอย่างเยอะ อุ๊ยตีไม่เข้าอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรค่อยๆเล่นคุณผู้ชม ค่อยๆเล่นครับ โอเค โอเค เคาน์เตอร์เรามันน่าจะขั้นน้อยเกินนะอืมก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อย ตีให้มันแรงกว่านี้นะครับค่อยตีให้มันแรงกว่านี้นะ เออก็เดี๋ยว turn นี้เรารวมไปเลยแล้วครับรวมการ์ดเลยดีกว่านะ แล้วก็เคาน์เตอร์ซาริเอลเหมือนเดิมครับผม ผมจะเน้นซาริเอลเป็นหลักนะผมคิดว่ามันแรงกว่าเคียวอ่ะกับเคาน์เตอร์ซาริเอลนะ แต่การ์ดเคาน์เตอร์ไม่ขึ้นเลยวะ <laughs> โอเค โอเคเริ่มแรงแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม เริ่มแรงแล้วครับ มันก็จะเสียเวลาหน่อยชั้นนี้แต่ว่ามันผ่านชัวร์อยู่แล้วนะก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับผม ใครที่ดูถึงตอนนี้บ้าง ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะเออยังมีใครดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ทุกคนอาจจะแค่เข้ามาดูทีมนะแล้วก็ ไปแล้วปิดคลิปทิ้งละไม่ดูละ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันนะครับผมแต่ใครที่ดูถึงตอนนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ โอเคลูกน้องตายครับผมเนื่องจากว่าโดนกัดก่อนของตัวเองนะก็เหลือแค่วาเลนตินะครับ turn หน้าน่าจะจบนะคิดว่าคุณผู้ชม โอเค turn นี้เคาน์เตอร์เรายังมีอยู่ก็ เคลียร์การ์ดทิ้งไปครับผม ก็ไม่ต้องทำอะไรนะ turn นี้ ปล่อยไปครับเดี๋ยวบอสมันก็ตีเรามาเองนะ น่าจะจบนะผมคิดว่า เออเลือดเหลือน้อยมากครับ ไปครับปึ๊บ ไม่จบอ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผมก็ยื้อๆไปนะครับ โอเค ปึ๊บเข้ามา สวนไป โอเคโอ้ยเริ่มเริ่มเบานะเริ่มเบาเนื่องจากว่าบอสมันเนี่ย มีไอ้ debuff นี่ขึ้นนะครับผมโอเค turn นี้ก็ใช้ของเคียวนะเพราะว่าของซาริลไม่มีแล้วนะครับ ไป เอ้ย เรียกว่าเคียวแล้ว อาเธอร์ เอ้ย เทอรี่ โทษโทษ อะไรกันครับเนี่ย ผมชอบเรียกมันว่าเคียวไปเลยไม่รู้นะ คือมัน มันก็คล้ายเคียวอยู่นะ คุณผู้ชมเอาจริง โอเค อุ้ย ตีไม่ค่อยเข้าเลยว่ะ คุณผู้ชม แต่บอสมันติดกัดก่อนอยู่นะ เดี๋ยวเลือดมันก็จะลดจากไอ้ passive กัดก่อนของมันเองนะครับผม ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ เนี่ยเห็นปะ <laughs> จะตายแล้ว ตัวจริงมันตายด้วยกัดก่อนนะ เคาน์เตอร์เรานี่แทบไม่มีผลเลยนะคุณผู้ชม ใช่ปะ คือสวนไปแทบไม่เข้าอ่ะ แม่งตายด้วยแบบกัดก่อนของตัวเองนะ ชั้นนี้ ไม่เป็นไรครับผม ในจบแล้ว turn หน้า เฮ้ย โอเค สวนไหมครับ เทอรี่ ปุ๊บ อืม ไม่ค่อยเข้า ไม่เป็นไร จะตายเปล่าวะ ตายเหอะ ไม่ตาย สงสัยต้องรอกัดก่อนอีกรอบนะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเป็นเคาน์เตอร์ของซาริเอลน่าจะตายอยู่นะผมว่า โอเคมา เคาน์เตอร์ซาริเอลครับผม แล้วก็ตีสองใบนะ อ่า น่าจะตายแล้ว น่าจะตายแล้ว turn หน้า turn นี้น่าจะตายแล้วคุณผู้ชม ไม่น่าพลาดแล้ว เนี่ยติดกัดก่อนด้วย คือถ้าโดนเคาน์เตอร์สวนไม่ตายก็โดนกัดก่อนตายอยู่ดีนะครับ <laughs> นานหน่อยชั้นนี้นะ นานหน่อย เออ โอเค ปึ๊บ โอเค ชัดเจนนะ ไม่ตาย ก็เดี๋ยวให้กัดก่อนทำงานละกันนะครับผม โอเค ปึ๊บ เรียบ อ้าว ไม่เรียบ อ๋อ บอสมีเด้งเลือด คุณผู้ชม อันนี้ผมลืมบอกไป บอสมีเด้งเลือดนะครับผม ก็ อ๋อ ต้องยื้อไปอีกนะ ต้องยื้อไปอีกนะครับ <laughs> ไม่จบสักทีชั้นนี้ ชั้นนี้ไม่ยาก แต่ว่าเสียเวลานะครับ โอเค ตีมา ก็สวนนะครับผม ปึ๊บ อืม เคาน์เตอร์ไม่เข้านะ ต้องรอกัดก่อนอีกรอบอย่างเดียวครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอ debuff กัดก่อนอีกรอบหนึ่งน่าจะจบแล้วนะคุณผู้ชม โอเค น่าจะเป็น turn หน้านะครับผม ก็รวมซาริเอลเป็นขั้นสามเลยนะครับผม ใช้ไปแล้วก็ ไปการ์ดทิ้ง นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้ามีบัลแล็กนันล็อกน่าจะไวกว่านี้นะคุณผู้ชม เพราะว่า damage จะเพิ่มเยอะนะครับผม แต่ผมไม่มีไง เนี่ยเห็นปะ ก็จะช้าหน่อยนะ เออ หรือใช้เป็นเดดเพียสก็อาจจะไวกว่านี้เหมือนกันนะครับผม แต่ผมใช้เป็นอลิซาเบธใช่ไหม เอามาเด้งเลือดนะ ก็ไม่เป็นไรครับผม แต่มันก็ไม่น่าจะไวกว่ากันมากอ่ะ มันก็น่าจะประมาณนี้แหละนะคุณผู้ชม หกเจ็ด turn นะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผม ชั้น ยี่สิบเจ็ด ก็จบไปนะ ไม่มีอะไรยากครับชั้นนี้นะ สรุปคือหอคอยรอบนี้ไม่มีอะไรยากเลยนะคุณผู้ชม โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เป็นการลงหอคอยชั้นที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาถามได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ แสดงพลังของชาวเจ็ดบาปให้ผมเห็นหน่อยนะครับผมเนี่ยทำเจ็ดบาปมาสามร้อยกว่าคลิป คือยังไม่เห็นพลังของชาวเจ็ดบาปเท่าไหร่เลยนะ ก็ที่จริงก็มีแผนจะเปลี่ยนเกมแล้วนะคุณผู้ชม เอาจริงก็ท้อเหมือนกันนะครับ ยังไงก็แสดงพลังให้ผมเห็นหน่อยนะ เฮือกสุดท้ายของชาวเจ็ดบาปว่ามันจะ รุนแรงแค่ไหนนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมยังไงเจอกันคลิปต่อไปครับไปละทุกคนสวัสดี ครับ